โตเป็นไม้สายครับผมขอโอกาส <c oughs> มันแดดอยู่วันนี้แดดอยู่ จะคอยหาหมทั้งทั้งกระดได้เลยขนาดนั้นผู้ใดไม่แม่คนเท่าเนี่ยนั่งแล้วไม่ลุกยากหน่อย อืมไม่อยังว่าไม่ง้องครับเอ๊ะผู้เหตุกะเหตุคือเนาะ <c oughs> <c oughs> อ้าผมไม่ยับเขามาก่ายๆไม่ที่ยับลงไปจัางน้อยซะนี่ม้นพี่มาตั้งพี่ก็ได้าน่อนะอืม ยนี้ยคือมากใกล้ๆฮันละบเนี้คือไม่เยอกและว <c oughs> อนอกู่ทูทในเลยคือปเย็นคือทางหนอกอกตา่างทาหนอกห่อนแต่ว่าก็ห่อนแบบเย็นๆ <c oughs> อ่าจากนี้ไปเนอะพอเราปฏิบัติมา ก็ได้เวลาสมควรอาจากนี้ไปขึ้นบทเรียนสักนิดขึ้นระยะที่สองเดินจากนี้ไป <c oughs> เดินระยะที่หนึ่งสามสิบนาทีเดินระยะที่สองสามสิบนาทีรวมเป็นหนึ่งชั่วโมงว่ามีผู้ถอนหายใจตัว มันนั่งสามถิมนาทีไม่ให้กระดุกกระดิกก็ยังเกือบตายบาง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 ขังบางข้าวบางรูปบางตันบางคนท่านขืนช่โมงบ่ายตีงนี่เสียจไดใดนอกปฏิวัยแม่นบอดแดอาจารย์นี่ไป เพิ่มบทเรียนเดวยวส่วนเรื่องละเอียดต่างๆเราค่อยว่ากันทีหนึ่ง <c oughs> ยืนหนอนีนเหมือนเดิมนะสติกำหนดรู้ที่อาการยืนอางที่พระอาจารย์หลวงพ่อจะเนาะมหาสามารถท่านถามบันนั้นนะ หลงตากระเหตุบสัสย่างขนดบางเธอก็ขึ้นทั้งซ้ายลงทั้งขวพี่ก็ขืนนอนหัวไปเลยไหลลงหหดทั้งลุ่ม <c oughs> ยืนนอพุนจากเท้าซ้ายขึ้นมาถึงหัวแล้วก็ลงไปข้างขวาถึงเท้าขวาพอดีบางครั้งบางคราวเพราะเดินอย่าโกนเอง <c oughs> บางทียืนอยู่ห้านาทีบางทีสิบนาทีบางทีสิบห้าสามสิบนาทีก็ได้ตามเหตุอันควร <c oughs> แต่อันนี้เดินรวมกันเพื่อจะได้เป็นหลักวิชาการจากนั้น <c oughs> เราจะห้ามหันกับกิเลสอย่างไรตามเหตุอันควรเหมือนกับนักมวยเวลาอาจารย์สอนต้องสอนจางต้องอย่างนี้นะท่านต้องอย่างนี้นะท่านต้องอย่างนี้นะท่าน แต่วเวลาขึ้นชกจริงๆไป็นนึกถึงอาจารย์ไม่ได้นะเขาสอยข้างเลยเห็นบอกยังที่น่ะ <c oughs> มันไม่ต่างอะไรกันนัก <c oughs> นแต่ว่าหลักวิชาการก็คือหลักวิชาการ <c oughs> อย,ายืนหน่อนกำหนดสําียียรู้ที่อาการยืนเกิดดับอย่างไรสําียียรู้ด้วย ทนี้ขึ้นบทเรียนอีกบทหนึ่ง <c oughs> นะนอกจากเดินระยะที่สองนะกำหนดต้นจิตเพราะส่วนมากครบาอาจารย์ก็มีแต่ความคุ้นเคยมีน้อย <c oughs> ที่ยังไม่คุ้นเคยกำหนดต้นจิตด้วยครับเพระเนาะนะจากนี้ไปนะดูแลกายให้มัน ชัดเจนและแจ่มแจ้งขึ้นคือกำหนดต้นจิตทุกครั้งที่เราจะขยับทุกครั้งที่เราจะลุกเราจะนั่งเราจะยืนเราจะเดินเราจะนอนเราจะคู้เหยียดก้มเงยเราจะใส่รองเท้าถอดรองเท้าเราจะเปิดน้ำปิดน้ำเราจะเปิดไฟปิดไฟ เราเราจะห่มจีวรเราจะล้างหนะ้าแปลงฟันเปิดประตูปิดประตูถ่ายดักถ่ายเบาเป็นต้นพยายามกำหนดต้นจิตท,ทุกครั้งอันนี้ฝากเป็นพิเศษกำหนดจ้นจิตท,ทุกครั้ง <c oughs> อันนี้เป็นบทเรียนที่ยากมากบางรูปปฏิบัติสิบปีกำหนดต้นจิตยังไม่เป็นเลย สีบปีเงิดบ่ยังบบ่เป็นอยู่เห็นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ขึ้นบทเรียนเนอร <c oughs> สองอย่างหนึ่งเดินจงก,กรมขึ้นระยะที่สอง <c oughs> แล้วก็กำหนดต้นจิตนะดูหน้าที่นี้นะ <c oughs> แต่ว่าโมเมนต์จังสี่เดอ้อ <c oughs> เหาคนหนุม่มจะไปถือแม่คอนท้าหลงตาพาจับไม้คอนเท้าจับไม้เท้าปฏิวัยไปหาไม้เท้า <c oughs> มาเดินโมเมนต์เ <c oughs> <c oughs> นีนน่ยอยืนนอนะเวลายืน <c oughs> ส้นเท้าชิดกันก็ได้ห่างนิดก็ได้ แต่ถ้าอยู่ในป่าอันนี้พระเดชพระคุณหลวงพอ่อท่านย้ำนะถ้าอยู่ในป่านยพยายามส้นเท้าให้ห่างสักนิดถ้าตะขาบเลยมางูเลยมา <c oughs> มันก็จะผ่านไปไม่ขึ้นหลังเท้าแต่ว่าถ้าอยู่ <c oughs> ที่วัดเราอย่างนี้ครับอันนี้ก็คงจะไม่มีตะขาบมาเดินมาวิ่งนะคงจะไม่มีงูครับ แต่ก่อนเยอะหน่อยหน่อยนะงูครับงูลามนี่ตัวใหญ่พอควรออกมาปีแรกนะครับหลวงตาทํางูหลามไม่เป็นนุสอนอยู่ตรงนั้นแหละครับเอากองดินมากองไว้แล้วมันก็ขึ้นกองดินพ <c oughs> ระมหาวินัยหลวงพ่อเจ้าคุณน้องหลวงพ่อเจ้าคุณมาเยี่ยมเวลากลับไปท่านก็เลยพอท่านกลับไปงูงูงูพอน่ะ งูยางงูยางตักตบกงไญหนึ่งพันว่าจำแข็งนี่ครับดองตากับพระมูขนาดพระเปบึงมันหลดหลดหัวมันขึ้นขึ้นกองดินนะตั้งหามันกเ็เลยลงมา <c oughs> ก็จะประมาณเกือบสองเมตรพระมังเ้วยทีมันสองเมตรปลายจะหน่อยนะครับงูหลามหลองตาเลยมาสร้างซุ้มประตู <c oughs> เสร็จแล้วก็เลยว่าอนุสอนให้แกงงูหลามก็เลยทำงูเหลือมไว้ข้างหนึ่งงูหลามอีกข้างหนึ่งผู <c oughs> ้ดใดมาบางเถือตกใจบนแห้งหนึ่ง <c oughs> ไว่าไม่งูหรือ <c oughs> เห็นบอจ,จันหัมเนี่ยจันหํามเป็นแต่งสีครับ แล้วก็จันกุ๋งเป,เป็นผู้เหตุน้ำกันครับแล้วก็หมูขนาิ่นครับ <c oughs> แต่ไปเบิงเอาครับงูหลามกับงูเหลือมต่างกันที่ตรงไหนมันไล่คือกัน <c oughs> ครับถามเบิงแล้วบอกใครหูจักในงูหลามงูเหลือ <c> ม <oughs> ใส่คอันนี้อันไหนงูเหลือมไหนงูหลามสั่นบัจัก ว่าม่งูเหลือมเบิด์ตะนะครับไม่ใช่งูหลามมันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่งูเหลือมก็มีเอกลักษณ์ของมันอยู่ <c oughs> ลักษณะเป็นหนึ่งของใครของมันครับ <c> อ <oughs> อายืนหนอนะกำหนดที่อาการยืนจานนี้ไปกำหนดต้นจิต อยากเดินหน่ออยากเดินหนอเอาสติกำหนดไว้ที่ไหนที่ไปสอนกรรมฐานแต่ละที่แต่ละแห่งหลวงตาก็สนทนาธรรมทั้งหมดนะทั้งญาติทั้งโยมทั้งครูบาาจารย์ พ่อไม่เข้าใจก็ยังมีส่วนมากอยู่ขนาดยืนหนอเอากำหนดไว้ที่ไหนเอาสติตั้งไว้ที่ไหนเอาไว้ไที่ใจเห็นไหมยืนหนอเอากำหนดเอาเอาเอาสติกำหนดไว้ที่ไหนก็ยังรู้ยากอยู่เนอะอันนี้หลักวิชาการนะ ถ,ถ้าอยากเดินนกครูบาอาจารย์ท่านนำปฏิบัติให้ทุกรูปทุกคนเนิกมาที่ใต้ระนมข้างซ้ายตรงที่หัวใจเต้นนั่นแหละกำหนดลงตรงนั้นอยากเดินหนอนเนิกมาที่หัวใจพูดง่ายๆหาไทยวัตถุนะบางที่บางแห่งก็กำหนดที่ลิ้นปี อันนั้นก็ไม่เป็นไรย,ยกไว้ครับไม่ว่าใครนะหลวงตานะแต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอนบอกว่ากําหนดที่หัวใจนั่นแหละใต้ระโนมข้างซ้ายอยากเดินหนอนะนึกไปตรงนั้นนะ <c oughs> กําหนดรวมกันเนี่ยเวลาปฏิบัติธรรมเดินรวมกันกาหนดสามครั้งเป็นหลักนะสามนะถ้าสองก็ผิดหนึ่งก็ผิดสี่ก็ผิด อันนี้คือหลักวิชาการพยนานันกำหนดสามครั้งอยากเดินน้อนึกมาที่ต้นจิตอยากเดินน้ออยากเดินน้อ <c oughs> ทีนี้เวลาเดิน ข้างขวาเป็นหลักเหมือนเดิมนะนี่ข้างขวานี่เป็นหลักเหมือนเดิมนะ,นะดูอีกีนะเวลาเดินขวอยกอย่างนี้นะขวาประมาณครึ่งแข้งอย่ายกสูงเกินไป และไม่ให้ยกอย่างนี้ยาำหนาะอันนี้ถือว่าไม่ถูกตามหลักครับขวานี่ยกขึ้นประมาณครึ่งแข้งฝ่ายเท้าต่ำลงหน่อยๆประมาณ45องศาขวานี่ยางหนอหนอนี่เหยียบพอดี เยียบพอดีห่างกันประมาณฝ่ามือหนึ่งหรือสิบเซนประมาณนั้นนะถ้าคนขาสั้นก็ตามเหตุแต่อย่าอย่างนี้นะถ้าอย่างนี้กรรมาฐานรั่วหนอไม่คำก็บอกเก่งเว้ยนะ ถ้าเราก้าวห่างๆเนียบางรูปเนี่ยเดินสมัยก่อนมันเดินรวมกันตลอดนะน,นะขย่อตัวลงหน่อยๆเหน็นไ,ไหมพี่สนเท้าคนคือฮนุมันเนี่ยยนอมีทุกอย่างเข้าใจนะ อันนี้ไม่ถูกนะับครนี่หนอหรอพอดีน่ะนี้นะถ้าท่านยังไม่บอกว่าซ้ายนะ่ะถ้าใครขึ้นอย่างนี้ก่อนกรรมมัฐานรั่วหัวเห็นไหมคำว่ากรรมมัฐานรั่วเป็นอย่างไรเหมือนกันกับเราไปตักน้ำแล้วคุมันรั่ว ถ้าพูดให้ชัดเอาตะกก้าไปตักน้ำนะนอพอยกขึ้นน้ำก็ไหลออกทุกทางเลยก็ <c oughs> ได้แต่เปียกเห็นไหมน้ำไม่ได้เลยเห็นไหมผู้ที่ฏิบัตปฏิบัติธรรมกรรมฐานรั่วก็เหมือนกันฉันนั้น ศีลส,สมาธิปัญญาเกิดไม่ได้เลยนี่เพราะฉะนั้นต้องระวังเขาว่ากรรมฐานร่วมหมายถึงอะไรหมายถึงโมหะมันเกิดครอบงำจิตนี่เพราะฉะนั้นหนอแล้วก็ยืนให้ตรงๆอย่างนี้นะยอย่างนี้ ย่างค่อยก้าวถ้าท่านบอกว่าย่างเราค่อยก้าวย่างนอลงพอดีเหยียบให้พร้อมๆกันไม่ใช่ว่านอปลายเท้าลงก่อนแล้วค่อยแวบ,บลงอีก <c oughs> นะบางทีก็นี่นอพี่เห็นบะโซนเท้าลงก่อนจังหวับลงอีก ผิดหมดเนอหนอนี่ลงพร้อมความฝ่าเท้าลงให้ถูกพื้นพร้อมพร้อมกันเข้าใจแล้วนะถ้าเดินโยกลมสุดที่เดินโยกลมท่านก็บอกเตรียมครับแล้วก็เตรียมหยุดเหมือนเดินครับเตรียมสมตมติท่านเตือนจิตนะข็ ยังเอามากรงกงนอ้อเหยียบลงพอดีการเดินโยโกรมที่ถูกต้องต้องพร้อมทั้งกายและใจอย่างนี้เนเมื่อยืนแล้วถ้าก็กำหนดให้ยืนนอยืนนอ ยืนนอ no. เราก็เอาสติกํำหนดที่อาการยืนเรียกว่ายกจิตถ้ายืนหนอแล้วก็แสดงว่ายกจิตมาที่อาการยืนเดี๋ยวท่านก็จะกำหนดต่อไปว่าอย่ากลับหนอเราทุกรูปทุกคนนึกมาที่ต้นจิตของใครของมัน นะอย่าส่งจีไปที่เสียงนะท่านเป็นผู้กำหนดให้แต่เราปฏิบัติเองความหมายนะอย่ากลับนอเราก็นึกนึกตามท่านนั่นแหละแต่เราปฏิบัติเองอย่ากลับนอสามครั้งแล้วท่านก็นำกลับกลา สติของเรานึกมาที่เท้าขวากรับนอเท้าซ้ายยกลอยนะกรับนอเท้าขวาเหมือนเดิมนะส้นเท้าแตะพื้นเบาๆปลายเท้ายกขึ้น,นหน่อยๆกรับนอเท้าซ้ายยกลอยกรับ นาอ,อ่าที่ระยะที่สองมาเดินสามสิบนาทีแล้วผู้ครูบาอาจารย์นำปฏิบัติเจ้าต้องเตือนสติขึ้นระยะที่สองนะยืน เราก็ดูที่อาการยืนยกจิตมาตรงนี้ยืนนอยืนน้อกำหนดสำเร็จเราจรู้ว่ากำหนดดูรูปยืนเราเห็นอาการยืนกี่ครั้งพอเห็นปุ๊บมันดับไหมเราเห็นอีกดับไหมเห็นอีกดับไหมเป็นอย่างนั้นจริงไหม ท่านก็จะนำเดินอยากเดินนอเราก็ยกจิตมาติ่ต้นจิตใต้เราหนมข้างซ้ายอยากเดินนออยากเดินนอจินได้รู้สึอันสติตั้งสติไปที่ส้นเท้าขวานะเดีวนะ เวลาเดินระยะที่สองเนี่ยต้องพยายามพยายามทำความเข้าใจนะยกหนอเห็นไหยกเราเวลายกยกหนอหยุดเหยียบใส่เท้าไปข้างหน้านะเหยียบหนอหนอนเนี่เหยียบลงพื้นพอดี แล้วก็นึกปฏิส้อนเท้าซ้ายยกนอเยียบนอยกนอเดียบนอเมื่อสุดที่เดินโยกกลมท่านก็เตือนจิเตรียมผู้ปฏิบัติก็ นึกในใจว่าจะหยุดก็นึกไปที่ส้นเท้าซ้ายเมื่อท่านกำหนดยกยกนอเหยียบนอก็พอดีพอดียืน,นออ นยายามอีกพยายามยกจิตให้เป็นนะอย่างสมมติ <c oughs> ยกหนอเหยียบหนอปุ๊บท่านยืนหนอแล้วก็ยกจิตมาที่อาการยืนทันทีนะเมื่อท่านกำหนดสามครั้งและท่านบอกอย่ากลับหนอเราก็ยกจิตมาที่ต้นจิตต้องพยายามยกจิตให้ทัน อย่าก,กลับนออย่าก,กลับนออย่าก,กลับนอกำหนดจะม่อยากรูด้อยากรู้อยากกลับเกิดดับไหมแต่ท่านก็นำปฏิบัติเราก็นึกไปที่ปลายเท้าขวากลับนอ หมันก็เดิมนะกรับนอเท้าความเหมือนเดิมกรับนอเท้าซ้ายเหมือนเดิมกรับนอเวลากรับพยายามสติอยู่ที่เทา้าให้มันเห็นชัดอยู่อย่างนี้ถ้าเห็นชัดอยู่อย่างนี้รูปนามชัดเจนอย่างนี้ บาปหมดสิทธิ์เลยเดินจงกลมบุญเกิดตลอดเลยเนอะแต่ว่าผู้นห้ฟังห <c oughs> ลงตาไปอบรมที่พุทธมนทลท่านพออเป็นผลสอบอารมณ์เพรผู้อำนวยการวิปัสนาแห่งประเทศไทย <c oughs> พอหลวงตาไปส่งอารมณ์ท่านท่านก็เลยถามหลวงตาว่าเคยปฏิบัติมาบ้างไหมท่านหลวงตาก็เรียนท่านว่าเคยบ้างเออถ้าเคยก็เดินให้ดูหน่อยสิเดินจงกรมระยะที่หนึ่งท่านหลวงตาก็เดินอย่างนี้แหละครับ ยืนหนอแล้วก็อยากเดินหนอเพราะมันขึ้นระยะสองแล้วน,นะนะ <c oughs> ระยะที่สองที่สาแล้วก็ขวาย่างหนอชายย่างหนอถูกต้องท,อะะท, 2, ทันว่าเอาระยะที่สองทันว่าพอขึ้นระยะที่สองหลวงตาก็กําหนดเดินให้ท่านดูยืนหน,อน่อก็ท่านว่าถูกต้อง อยากเดินหนอเอาสติกำหนดไว้ที่ไหนก็นต้นจิตครับผมถูกต้องอเวลาเดินเดินให้ดูหน่อยทีท่านว่าน้องตาก็เดินให้ดูดนะยอยู่นะยกนอหยีบใส่เท้าไปเองครับย,ยีบนอท่านก็เลยบอกว่าอันนี้มันผิดท่าน มันผิดลองตาก็เดินอย่างไรครับผมจริงจะถูกท่านก็เลยว่าอย่างนี้ท่านดูนะท่านสอนลองตาดู <c oughs> สว่ายกน้อละครับก้าวไปซะก่อนท่านว่าเก้าวไปยียบหนอท่านวาแล้วก็ ยกหน่แล้วก็ก้าวไปซะก่อนเหยียบหน่ท่านว่า <c oughs> ลวงพอสามารถนหน่อย,พยจจเพิ่งว่ายจิตเฮาเซียนนันไ <c oughs> หนเพราะนวยการ <c oughs> พันสอบเองนะค่านว หลวงตาก็เลยเรียนท่านกราบเรียนท่านว่าขออภัยครับผมไม่ใช่กระผมมีที่ถิมานะอะไรครับผมแต่ว่ากระผมเคยไปประพฤติปฏิบัติกับพระเดชพระคุณหลวงพอ่อพระธรรมจินราชมหาหมุนีวัดมหาธาตุกณาห้าครับผมอยู่ห้องธรรมวิจัยครับผมปฏิบัติอยู่ตรงนั้นห้องแอร์ครับผม พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอนถ้าอย่างนี้เรียกว่ากรรมฐานรั่วครับผมก็เลยกราบเรียนท่านอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับสมมติว่าเรายกนี่โยกหนอถ้ายัางไม่ว่าเหยียบหนอถ้าใครเอาไปก่อนเนี่ยครับกรรมฐานรั่วเลย ขาดสติทันทีเลยท่านพอท่านก็เลยบอกว่าอ้าวอันนี้เรามันเดินนี่ไม่ใช่เหยียบทันว่าจริงไหมเ <c oughs> กวไปนี่มันมันเดิน <c oughs> ไม่ใช่เหยียบทันว่าท่านก็เลยให้เหตุผลหลงตากเลยขออภัยครับผมก็เลย ไม่ไม่ไม่ใช่ทิฏฐิมานะนะครับผมยกหนอเวลาเหยียบนี่ใส่เท้าครับผมไม่ใช่ย่างครับผมใส่เท้าไปข้างหน้าไม่ได้เดินไม่ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ย่างครับผมเนีเน่ยเหยียบหนอครับผม,บรบผมพระเดชพระคุณท่านสอนอย่างนี้ครับผมท่านก็เลยบอกว่าผมก็เป็นลูกศิษย์ท่านเหมือนกันก็เลยไม่คุยกันต่อจาก แตว่าไม่คุยกันต่อก็คือเข้าใจครับความหมายนั่นนะไม่ได้ทะเลาะกันนะ <c oughs> ครับท่านก็เลยทําหนังสือมาขอให้หลวงตาไปสอน